ช่างมินคะ ทำไมท่อสองสีไม่เหมือนกันอะ
ต้องบอกก่อนว่าไอ้ท่อสองสีเนี่ยมันก็เป็นท่อประปาเหมือนกันแหละ แต่มันแตกต่างกันยังไงเนี่ยใครสงสัยเหมือนกันอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้นะครับ โดยเจ้าท่อสีฟ้าอันนี้นะครับก็มีชื่อว่าท่อ PVC นะครับผมผลิตมาจากพลาสติกโพลีไวนิลคลอไรด์นะครับผมซึ่งน่าจะเป็นท่อประปาที่เราพบเห็นกันได้บ่อยที่สุดภายในบ้านแล้วเพราะข้อดีของมันเลยก็คือน้ำหนักเบาติดตั้งง่ายแถมยังราคาถูก แต่ก็มีข้อเสียตรงที่ทนแรงดันได้น้อยนะครับแล้วแต่ชั้นคุณภาพที่ระบุไว้ แล้วก็แตกหักได้ง่ายนะครับถ้าโดนแรงกระแทก แต่ข้อเสียหลักอย่างหนึ่งเลยเนี่ยที่พบเจอได้บ่อยมากนะครับผมก็คือตรงรอยต่อท่อ PVC พวกนี้เพราะรอยต่อท่อ PVC เนี่ยจะใช้ตัวกาวในการเชื่อมประสานท่อเข้าด้วยกัน ถ้าตัวกาวไม่มีคุณภาพ ช่างไม่มีความชำนาญ หรือในอนาคตเนี่ยมีการปล่อยระยะเวลาใช้งานไปเนี่ยตัวกาวมันก็จะเสื่อมสภาพได้นะครับผมทำให้เราสามารถพบน้ำรั่วซึมเนี่ยตามรอยต่อท่อ PVC เนี่ยได้ง่ายมากครับ ส่วนเจ้าท่อสีเขียวอันนี้นะครับผมมีชื่อว่าท่อ PPR นะครับผมผลิตมาจากพลาสติกโพลีโพรไพลีน random copolymer ซึ่งเป็นเม็ดพลาสติกที่คุณภาพสูงกว่า PVC นั่นเอง โดยข้อดีของมันเนี่ยก็คือสามารถทนแรงดันได้มากกว่านะครับสูงสุดถึง ยี่สิบ บาร์และสามารถใช้ได้ทั้งในระบบน้ำร้อนและน้ำเย็น แต่ข้อดีอย่างหนึ่งเลยที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือการเชื่อมต่อท่อ PPR เพราะเขาใช้การเชื่อมต่อเนี่ยด้วยความร้อนเพื่อให้พลาสติกเนี่ยหลอมเป็นเนื้อเดียวกัน ก็จะช่วยลดปัญหาน้ำรั่วซึมตามรอยต่อท่อต่างๆเนี่ยได้ดีมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าคุณภาพที่ดีมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ต้องแลกมากับข้อเสียก็คือตัวราคาเนี่ยที่แพงมากขึ้นนั่นเอง และก็ต้องใช้เครื่องมือและประสบการณ์ของช่างเนี่ยในการติดตั้งมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ และถ้าถามว่าเราสามารถเชื่อมต่อท่อ PVC ใช้งานร่วมกับท่อ PPR ได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับก็โดยการใช้อุปกรณ์พวกท่อข้อต่อเกลียวต่างๆเนี่ยมาเชื่อมต่อกันได้เลย รู้แล้วใช่ไหมครับว่าท่อสีไหนเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างไหนที่บ้านใครใช้ท่อประปาแบบไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์แชร์กันที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ